ยินดีต้อนรับคณะการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษา สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตะปันลังกาสามัคคี ตำบลลังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา
ผู้บริหารสถานศึกษา นายพิทักษ์เพชรโต ตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลลังกาใหญ่ นายนอมสุขโข ตำแหน่งปลัดเทศบาลลังกาใหญ่
นางสาวสุภาวดี ศรีชุ่ม ตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา นางพิมพิสา ประเสริฐโส ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สพด ตะปันลังกาสามัคคี
ครูและบุคลากร นางพัฒนันท์ นิธิวฒนันท์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางวาสนาฉายพิมาย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ นางสิริพรหมวยนอก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ นางวัสมนวงศ์ปรีชา ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก นางสาวธัญลักษณ์ปั่นสุข ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก วิสัยทัศน์พันธกิจ มุ่งให้เด็กมีพัฒนาการพร้อมทั้งสี่ด้าน เพียบพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เอกลักษณ์คือ ภูมิทัศน์ร่มรื่นสะอาดสวยงาม อัตลักษณ์คือ ยิ้มง่าย ทักทาย ไหว้สวย การตรวจเยี่ยมสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย การประเมินคุณภาพภายนอกการศึกษาปฐมวัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รหัสสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สามศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตะปันลังกาสามัคคี ตำบลลังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดเทศบาลลังกาใหญ่ ระดับชั้นที่เปิดสอน ชั้นเตรียมอนุบาล ถึงชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัยสุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว จากการดำเนินการจัดประสบการณ์และดูแลพัฒนาเด็กปฐมวัย เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนักส่วนสูง และพัฒนาการทางด้านร่างกายอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามช่วงอายุ เด็กมีพัฒนาการร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่าเริง แจ่มใส ไม่เจ็บไม่ป่วย และมีพฤติกรรมด้านอนามัยที่เหมาะสมกับวัย ในด้านการเคลื่อนไหว เด็กสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว ทรงตัวได้ดี มีพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่สอดคล้องกับวัย โดยเด็กสามารถเดิน วิ่ง กระโดด ปีนป่าย และร่วมกิจกรรมการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งสามารถใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบจับอุปกรณ์การเรียน การเขียน ระบายสี และทำกิจกรรมได้อย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา การเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ จากการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับวัยพบว่าเด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาในระดับดี สามารถเรียนรู้ได้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีความสนใจใฝ่รู้และกล้าแสดงออกทางความคิดอย่างเหมาะสมกับวัย เด็กสามารถคิดวิเคราะห์สังเกต เปรียบเทียบ จดจำและแก้ไขปัญหาง่ายๆได้ตามวัย มีทักษะในการฟัง การสื่อสาร และซักถามเพื่อแสวงหาความรู้ นำประสบการณ์เดิมมาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้เด็กยังสามารถเรียนรู้ผ่านการเล่น การทดลอง และกิจกรรมที่เสริมประสบการณ์ที่ครูจัดขึ้นได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ส่งเสริมพัฒนาด้านภาษาและการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับวัย พบว่าเด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสารอยู่ในระดับดี สามารถใช้ภาษาในการฟัง พูด อ่าน และสื่อความหมายได้อย่างเหมาะสมกับวัย มีความกล้าแสดงออก และการสื่อสารความคิด ความรู้สึก และความต้องการของตนได้อย่างเหมาะสม เด็กสามารถฟัง และอธิบาย และเข้าใจคำสั่ง และเรื่องราวต่างๆได้ดี มีทักษะในการตอบคำถาม เล่าเรื่องจากประสบการณ์ หรือจากภาพและนิทานได้ตามลำดับเหตุการณ์ ใช้คำศัพท์เหมาะสมกับวัย และสามารถสื่อสารตอบโต้กับครูและเพื่อนๆได้อย่างเหมาะสม ในด้านการใช้ภาษาเพื่อการเรียนรู้ เด็กแสดงความสนใจในการอ่าน การฟังนิทาน การดูภาพ และสัญลักษณ์สามารถจดจำตัวอักษรคำศัพท์ และสัญลักษณ์เบื้องต้นได้ตามวัย รวมทั้งสามารถใช้ท่าทาง สีหน้า และภาษากายประกอบการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้และการดูแลช่วยเหลือเด็กอย่างใกล้ชิด พบว่าเด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจอยู่ในระดับดี เด็กมีความมั่นคงทางอารมณ์ ร่าเริง แจ่มใส และมีความสุขในการมาโรงเรียน สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม กิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม เด็กสามารถแสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก และความต้องการของตนเองได้อย่างเหมาะสม รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองของในสถานการณ์ต่างๆ มีความอดทนรอคอยและยอมรับกติกาได้ตามวัย อีกทั้งมีความเชื่อมั่นในตนเองและกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าพูด และกล้าทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่มุ่งสู่พัฒนาการการด้านสังคมและคุณธรรมอย่างเหมาะสมกับวัย พบว่าเด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรมอยู่ในระดับดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ปรับตัวเข้ากับสังคมในโรงเรียนได้ดี และปฏิบัติตามกติกาและข้อตกลงร่วมกันได้ตามวัย เด็กๆสามารถทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ รู้จักแบ่งปัน การรอคอย การช่วยเหลือเกื้อกูล และการทำงานเป็นกลุ่ม มีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อน ครู และบุคลากรรอบข้าง แสดงออกถึงความสุภาพ มีมารยาท เหมาะสมกับกาลเทศะ และเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่น รู้จักแยกแยะ ถูกผิด ยอมรับผลจากการกระทำของตนเองและปฏิบัติตามหลักคุณธรรมพื้นฐาน เช่น มีน้ำใจ กตัญญู และความเคารพผู้อื่นได้ตามวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมที่ชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของชุมชน นโยบายของต้นสังกัดและมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย โดยมุ่งเน้นให้เด็กมีพัฒนาการรอบด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา บนพื้นฐานของคุณธรรม จริยธรรม และการเรียนรู้อย่างมีสุข วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ได้รับการสื่อสารให้ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบ มีส่วนร่วมผ่านการประชุม การจัดทำเอกสาร และการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ส่งผลให้การดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และสามารถนำไปใช้ในทิศทางเดียวกัน และสามารถนำไปใช้เป็นกรอบในการวางแผน และการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ได้กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย อย่างชัดเจน และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา กลยุทธ์ของสถานศึกษาเน้นการพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการรอบด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยคำนึงถึงความปลอดภัย สุขภาพ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีภาวะผู้นำที่ชัดเจน ทั้งทางด้านวิชาการและการบริหารจัดการ โดยสามารถวางแผน กำหนดนโยบาย และติดตามผลการจัดการศึกษาปฐมวัยได้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้บริหารสถานศึกษาสนับสนุนการพัฒนาบุคลากร และบุคลากรส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเด็ก และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการดูแลเด็กอย่างปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหาร ครู หรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาวิชาชีพของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะในการจัดการเรียนรู้และดูแลเด็กปฐมวัยให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และความต้องการของเด็กในบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า การนิเทศครูหรือผู้ดูแลเด็กและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศและการติดตามการปฏิบัติงานของครู และผู้ดูแลเด็กอย่างเป็นระบบ โดยมีการวางแผนและดำเนินการนิเทศ ทั้งเชิงป้องกันและเชิงแก้ไข เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และการดูแลเด็กให้มีประสิทธิภาพ รูปแบบการนิเทศและการประเมินปฏิบัติประกอบด้วย การนิเทศแบบเข้าชั้นเรียน และให้ข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์ การติดตามผลการดำเนินงาน แผนการจัดการเรียนรู้ และแผนประจำปี การประชุมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และสะท้อนผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย มีการจัดหาและใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายครบถ้วน และเหมาะสมกับวัยของเด็กเพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในด้านสติปัญญา ภาษา อารมณ์ จิตใจ สังคม และปัญญา สื่อและวัสดุที่ใช้เรียนรู้ที่จัดให้เด็กมีใช้พอเพียง ปลอดภัย และเหมาะสมกับจำนวนเด็กในแต่ละกลุ่ม โดยสถานศึกษาได้คำนึงถึงความปลอดภัยของวัสดุ อุปกรณ์ และของเล่นตามมาตรฐานความปลอดภัย การจัดสื่อให้พอเพียงต่อการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ และร่วมกิจกรรมเป็นกลุ่ม การจัดเก็บและบำรุงรักษาสื่อให้ใช้งานได้นานและคงสภาพดี การออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับสื่อและความสนใจของเด็ก ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีการจัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการพัฒนาของเด็กได้อย่างเหมาะสม ครบถ้วน และปลอดภัย สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และตอบสนองต่อความต้องการของเด็กในทุกด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา การจัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษาเน้นคุณสมบัติได้แก่ ความมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย เหมาะสมกับวัยและจำนวนเด็ก การจัดพื้นที่ให้เหมาะสมสำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่น พื้นที่เล่นกลางแจ้ง พื้นที่กิจกรรมในห้องเรียน มุมสร้างสรรค์ มุมภาษา มุมคณิตศาสตร์ การจัดสื่อและวัสดุการเรียนรู้ให้พอเพียง ใช้งานสะดวกและสามารถเข้าถึงได้ง่าย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการและสวัสดิภาพ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพสำหรับเด็ก ครู บุคลากร และผู้ปกครองอย่างเหมาะสมและพอเพียง เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสร้างความมั่นคงในด้านร่างกาย จิตใจและสังคม การจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพประกอบด้วย การจัดอาหารและโภชนาการที่เหมาะสมกับเด็ก และสภาพร่างกายของเด็กที่ สองจุดเก้า กระบวนการเฝ้าระวังและการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีระบบการเฝ้าระวังการคัดกรองเด็กที่อาจเกิดความต้องการความช่วยเหลือเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถดูแลและพัฒนาเด็กได้อย่างเหมาะสม ชี้วัดที่ สองจุดสิบ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีการสร้างเครือข่ายและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาปฐมวัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กได้อย่างรอบด้าน การจัดประชุมและกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง เช่น การประชุมผู้ปกครอง การให้คำปรึกษา และการเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับเด็ก การประสานงานกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก เช่น โรงพยาบาล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ชมรม องค์กรท้องถิ่น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และทรัพยากรสนับสนุน การจัดกิจกรรมให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม เช่น วันครอบครัว วันวิชาการ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ และกิจกรรมอื่นๆ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง หลักสูตรและการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตรปฐมวัย และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย สอดคล้องกับมาตรฐาน และนโยบายของต้นสังกัดและบริบทของชุมชน โดยเน้นพัฒนาการรอบด้านของเด็กได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านจิตใจ ด้านสังคม ด้านภาษา ด้านสติปัญญา และความคิดสร้างสรรค์ หลักสูตรและการจัดประสบการณ์การเรียนรู้มีลักษณะสำคัญดังนี้ มีการกำหนดวัตถุประสงค์ รายวิชา และการจัดกิจกรรมที่ชัดเจน สอดคล้องกับการพัฒนาและความสนใจของเด็ก การวางแผนกิจกรรมแบบรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน เพื่อสร้างความต่อเนื่องในการเรียนรู้ วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของเด็กอย่างเหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักสูตรและเป้าหมายการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยมุ่งเน้นส่งเสริมให้เด็กมีคุณลักษณะที่สำคัญ เช่น ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความมีน้ำใจ ความอดทน การเคารพผู้อื่น ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น กิจกรรมเป็นไปตามช่วงวัยและความสนใจของเด็ก เช่น กิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมเล่นบทบาทสมมุติ กิจกรรมศิลปะดนตรี และการสำรวจสิ่งรอบตัว ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูหรือผู้ดูแลเด็ก ประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นไปอย่างระบบและต่อเนื่อง มีระบบการประเมินพัฒนาเด็กของปฐมวัยเป็นไปอย่างระบบ ครอบคลุมทุกทุกด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ภาษา สติปัญญา อารมณ์จิตใจและสังคม โดยมุ่งเน้นติดตามพัฒนาการของเด็กตามช่วงวัย เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการดูแลเด็กให้เหมาะสมและตอบสนองต่อความต้องการของเด็กแต่ละคน ลักษณะสำคัญของการประเมิน ได้แก่ การสังเกตพฤติกรรมและกิจกรรมของเด็กในชีวิตประจำวัน และกิจกรรมการเรียนรู้ การใช้เครื่องมือและแบบประเมินที่เหมาะสมกับวัย เช่น การประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย แบบบันทึกกิจกรรมหรือแบบประเมินชิ้นงาน การบันทึกผลการประเมินอย่างต่อเนื่อง เป็นรายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่ตำบลลังกาใหญ่ได้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในหลายหมู่บ้าน รวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตะปันลังกาสามัคคีด้วย เหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก เด็กนักเรียนไม่สามารถเดินทางมาโรงเรียนได้ ข้าวของทรัพย์สินภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจมหายไปกับน้ำ ตลอดทั้งรั้วรอบอาคารสนามเด็กเล่นและโรงอาหารก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน